เฮ้ยครับวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์อ่า x สิบ เอ้ยคูณสิบนะครับ นะจะเป็นยังไงมาดูกัน
ใช่ ในรายการแมปทัวร์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ อ่าเซิร์ฟนี้ คูณสิบนะครับไม่เชื่อลองดูได้มาดูดูดู
โอ้โห
ตุ้ม นะ เขาบอกเลยนะไอ้ฝั่งกันนู้นแม่งเหี้ยมากแม่งเลือดสามร้อยกว่าฆ่าแม่งไม่ตายสักที
เออ เขาบ่นอะไรของเขาครับ
ไม่ไม่เราเรา
เอาเลยเอาเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไปหมดแล้ว What the fuck
อ่ะแม่ กูนี่ก็กดไส้รอยาวเลยมาแล้วเอลมาแล้ว
โอ้โหโอ้ ไอ้เหี้ยหมด ไอ้เหี้ย
มึงเล่นจนหมดไอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ย
บน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่หมอมันมีข้อดีนะเว้ยคอสโบอะไอ้เหี้ย อืม ไอ้เหี้ยแม่ง
แต่ยังไงกูก็ไม่ชอบอยู่ดีวะ
ไม่ได้เรื่อง
หมอแม่ง หมอแม่งมันต้องเล่นเซิร์ฟธรรมดาเว้ย นี่มันเซิร์ฟคูณสิบมันเทียบกันไม่ได้เว้ย
ใช่ ดูดิพลังของฟอนต์อันเนเจอร์
โอ้ย
อ่าเราเล่น noob noob ก็ไม่ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ noob noob
ใช่กูเล่นไม่ได้เอาจริงอยู่แล้ว
ก็โอ้ยบินเลยเย็ดเค โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเหมือนมีตัวเฮีย
นั่นไงกูว่าแล้วโอ้
ไอ้ ไอ้เหี้ยอ้วนเอ๊ะทำไมมันเล่นดีมูนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่งดิมั่งดิ มั่งดิ มั่งดิไอ้มีดอบังเนี่ยเหรอมั่งดิ ไอ้เหี้ยไม่เกิดเหี้ยขึ้นเลย มันต้องใส่อ่ะ
ฝั่งโน้นไอ้เพื่อนกูสี่คนนะฝั่งโน้นน่ะ
ฝั่งนู้น แล้วดิรถไฟ
ทำไมมึงไม่นี่วะ
แล้วดิรถไฟ
อ้ว
ไอ้เหี้ยเร็ว เร็ว เออ ได้ข่าวว่าไอ้รองเท้าเหี้ยนี่แม่งปรึดดีมากเลยแบบ สไลด์แบบโอ้โห กูระแวงไอ้ไอ้
มา support แล้ว
ไอ้วีมากที่สุดแล้ว ไอ้เหี้ยแหละ
ไงวะ
ก็ดูดิมันออกมาได้ทุกเมื่อ โอ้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 เดี๋ยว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 โอ้โห
อู้
เอาเหี้ยมึงเป็นอะไรตายครับ
กูตาย
เฮ้ยไอ้ไอ้ Google ไอ้
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Google
คูณสิบเลยว่ะมันคือมันไม่โหดเหมือนเซิร์ฟธรรมธรรมดาเหมือนก่อนอะ
ใช่ใช่
โอ้โห โอ้โห ทำไมมันเล่น demo
โอ้มัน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 โหดเกินไปแล้ว
ใช่มัน
เฮ้ยกว่าจะตายไอ้ยึด
มันแม่งโหดเกินไปแล้ว
ไอ้ยึดเข้ กว่าแม่งจะตายไอ้เหี้ย กูกูเราสงสารปืนกูมาก
กูเล่นมั้งดิ
โอ้ยเชี่ยยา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 อู้
เอา
ไอ้เหี้ย
ตายมึงตาย
ตายตายโว้ยตายเหี้ยฝรั่งสมัยนี้แม่งไงแต่เก่งยิ่งป่ายเลยเหี้ย
ฝรั่งสมัยนี้
ก็ช่วยไม่ได้มันเล่นบ่อยนี่กูไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย
ใช่มันเล่นบ่อยมันเล่นทุกวันเลย พวกเฮียเนี่ย
เฮ้ย ไม่ <laughs> มันให้เลือกแมป Dust Do Dead ใช่ yeah dead
มันเป็นอะไรที่ฟันเร็วมากไง
อะไรฟันเร็ววะ
เนี่ย
ไอ้มีด เกเรนเดอร์เอ้ย ไอเรนเดอร์
มาดิ มา
โอ้ยเหี้ยเดโมแม่งยกแก๊งเลยสัตว์
ใครใครใครเก่งมา
มาช่วยแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงช่วยเหี้ยเกาบินได้ โอ้เชิด กูสัญญากูจะไม่ยิงลงพื้นอีกต่อไป แม่งเหี้ยลบ damage กูชิบหายเลย โอ้ไอ
อ้าว
ไอคอนชูเลอร์นี่ดีนะเนี่ยไอเหี้ยแม่งเพิ่มเลือดแม่งทีละยี่สิบเนี่ย ช่วยไม่ได้เนี่ย พวกมึงเล่นกันปกติกูถ่ายดินะมันก็ต้องแบบเล่น noob เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหม
สุดเลย
เฮ้ยมึงเป็นอมตะเหรอวะ
โอ้โหแม่ง
ไอ้หำ
กูมาแล้ว อ้าวไอ้ข้างหลังกู
กูลืม กูลืม ไอ้งามไส้โอ้
โอ้ยเอาแล้ว
ทำไมมัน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 
มันจะล่อกูแล้ว
ทำไม damage มันไม่เข้าเลยวะ
โอ้
หรือว่ากู lag เกิน เฮ้ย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 อึดไปแล้วเว้ยไม่ตายเลยเฮ้ยเฮ้ย เอาง่ายๆแม่งอมตะสัตว์ไอ้เหี้ย นั่นแหละ
มึงต้องใจเว้ย
กูไม่เข้าใจ
คูณสิบเว้ยคูณสิบ
กูรู้แค่ว่ามันไม่ตาย มันอึดเกินคนที่หาย ไอ้เหี้ย ไม่เล่นแม่งแล้วเบเกอร์เหี้ยเล่นไม่เป็น ไฟโลมึงนี่เหี้ยมีอะไรดีมั่ง อ่า
โอ้โหแม่ง ปืนเข็มหมอโอ้โห
power jack โอ้ยเชี่ยลูก
โอ้ยแม่งลุม medic ตัวเดียวเลยโอ้
ไอ้เชี่ยลูกซองใหม่ไปโคตรรวยเหี้ย โอ้ยเหี้ยหมดเลยไอ้เหี้ย โคตรโหดเลยสัสไอ้ลูกซองใหม่เนี่ยไอ้เหี้ย มาจู่โคตรไวอะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ลูกซองนี่แม่งมันจุแล้วยิงไอ้เหี้ย มันจุโคตรไวเลยสัส แล้วยิงแม่งก็โคตรไวด้วยแม่งหมดแม็กเลย แม่งไวใช้ได้แค่ไพโล เฮ้ยกูได้ยินเสียงอ้าว โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกระสุนอยู่ไหนวะ ไอ้สัส Help me บ่นควยอะไรมึงไงเหี้ย
<laughs>
เป็นเหี้ยมากเลยบ่นแม่งคลิปเลยเหี้ย มึงมึงจะมาออกรายการบ่นกับพวกกูไอ้สัส กระสุนจ้ากระสุน Hell now เอ้ยจะชนะแล้วนี่หว่าแม่ง ไม่รอกูเลย จะชนะแล้วจะชนะแล้ว กูนี่เร็วกว่าสเกลอีกเนี่ย ง้อต้องงี้ดิ
เอ้ย <laughs> อยู่ดีๆกูก็ชนะเฉยเลย
โคตรไว มึงมึงทำอะไรกูเหี้ยไม่โดนเลยไอ้สัตว์แยกล้านกูหมดเออกว่าจะโดนไอ้เหี้ย แย่งกูหมด <laughs> โอเคไอ้เหี้ยก็มารีวิวเซิร์ฟกันเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครอยาก
รีวิวแม่งน้อยว่ะไอสัตว์
อ่าใครอยากได้ไอเนี่ยนะครับ ไอ พี นะเดี๋ยวให้ไว้นะครับโอเค
ใช่